ท่านทำเพื่อประเทศ Thai อะค่ะ ก็เราก็ทำเพื่อสังคมให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทำดีที่พ่อทำวันนี้อาตุ๋ยยังอยู่กับชายหนุ่มหน้าตาธรรมดาค่ะต่ายณัฐพลเป็นวันที่สองค่ะ ก็แหมแหมแหมก็อยากทราบนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขานำทำดีที่ในหลวงทรงทำมาใช้อย่างไรไปฟังกันต่อค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมกับอาตุ๋ยก็จะแจกใช่ไหม
แจกเลย
กระดาษให้น้องๆแต่ละโต๊ะเขียนกัน
ใช่จ้า
อ่าโอเค
เธอเธอ
นะครับ
นี่ เขียนถวายพระพรนะจ๊ะ นักเรียน นิสิต year baby เขียนอวยพรพระเจ้าอยู่หัวนะถวายพระพรนะคะ เขียนอะไรถึงพระองค์ท่าน
เป็นผู้ให้เป็นพ่อเป็นครู
เป็น father
อืม
แล้วก็เป็นรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดเนี้ยใช่ไหม
giver father
ร่วมทำความดีโดย ตู้เย็นโตชิบ้าทวิสจากโตชิบ้า โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต กระทรวงวัฒนธรรม คิดและสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมกับอาตุ๋ยก็จะแจกใช่ไหม
แจกเลย
กระดาษให้น้องๆแต่ละโต๊ะเขียนกัน
ใช่จ้า
อ่าโอเค
เธอเธอ
นะครับ
นี่ เขียนถวายพระพรนะจ๊ะ อ่ะแจกนะคะ เดี๋ยวเขียนถวายพระพรก่อนนะ นักเรียนนิสิต year baby เขียนอวยพรพระเจ้าอยู่หัวนะถวายพระพรนะคะ น้องน้องนิสิตคณะอะไรนี่ ทันตแพทย์เหรอนี่ดูฟันให้หน่อยดิ เขียนถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวนะรักษาได้ไหมดูหน่อย
รักษาได้ไหมเงี้ย ช่วยเขียนถวายในหลวงนะครับถวายพระพร
ถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวนะหรือว่า
นะครับขอบคุณนะครับ
เราจะให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะทำอะไรให้ประเทศเราก็ได้นะ โอ้โห
สวยงามไหม
มันมีจิตวิญญาณ
ไม่ใช่ละ
มันเป็นปรมัตถ์ วาดรูปออกมาสื่อสารนี่คือยังไงคือยังไงไหนไหนเล่าอธิบายขอเหยียบก้นหน่อยสินั่งด้วยเออเขียนอะไรถึงพระองค์ท่าน
<laughs>
ในในจิตของเราอ่ะเรารู้สึกว่าพระองค์เป็นยังไงก็เป็นผู้ให้เป็นพ่อ
เป็น
อ
เป็นครู
father
ืม
อ๋อเป็นไงล่ะ
เออ
ครับ
แล้วก็เป็นรัก
Giver Father
รักที่ไม่มีวันสิ้นสุดเนี้ยใช่ไหม
ครับ
อืมรักนิรันดร์เนื้อ
รักนิรันดร์เนี้ย
พระองค์ท่านเนาะ
eternal love เออเป็นไงล่ะเสร็จยังครับ
เสร็จยังจ๊ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ใกล้ยัง
ก็ใกล้แล้วค่ะ
อ่าเขียนอะไรบ้าง
อาที่ตั้งใจเอาไว้จะเขียนว่าอะไร
เออ
ตั้งใจเรียนเพื่อพ่อค่ะ
ตั้งใจเรียนเพื่อพ่ออ่าถูกต้อง
เดี๋ยวขอดูภาพหน่อยนะคะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะให้ดูไว้ก่อนนี้ ผลงานเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เบอร์เรอร์เต็มพื้นที่มากๆคุณหมอยึดหลักธรรมดีที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงทำ ยึดธรรมดีที่พ่อทำอันไหน
ก็คงเป็น แบบเสียสละเพื่อประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยครับทำงานโดยไม่ไม่หวังผลตอบแทน
เห็นพระราชจริยวัตรแล้วเราก็เอามาเป็นแบบอย่างทำได้ชีวิตเราก็ดีเนาะสังคมคนนี้ก็แบ่งปันแบ่งปันกันออกไปสังคมก็มีความสุข
ครับ อืม เป็นคุณหมอที่ดีในอนาคต
เป็นคุณหมอที่ดีดีจังเลยอ่ะอยากจะป่วยตอนนี้เลยจะให้รักษาเลยอ่ะ
นะฮะ ถ้าผ่าตุ๋ยก็จะลืมมีดไว้สักสองเล่มเลย
ขอบใจมากแล้วร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
รักในหลวงอะ
ยึดทำดีที่พระองค์ท่านทำอันไหนที่ว่าเราจะเอามาใช้ปฏิบัติในชีวิตเรา
คิดและสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลียผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ ลามิน่าฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ระดับโลก
เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ เราต้องการจะบอกอะไรพระองค์ท่านนะ
อ๋อ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
แล้วเห็นธรรมะข้อใดที่พระองค์เนี่ยได้ทำเห็นธรรมดีที่พ่อทำข้อไหนที่เราจะยึดถือน้อมนำมาใช้ในชีวิตของเราบ้าง
อ๋อ ก็คงเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
ได้ใช้ยัง
เออ
ก็พยายามอยู่
ฮอตฮิตมาก
เอ
ค่ะ
อเป็นประชาชนที่ดีและมีคุณภาพของชาติขอ ขอพระองค์ทรงพระเจริญและ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ซึ้งมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
หนูคิดว่า หนูเห็นทำดีที่พระองค์ท่านทำอันไหนบ้างที่เราจะทำบ้าง
หลักพอเพียงอะค่ะ ก็คือมีเท่าไหนก็ใช้เท่านั้นใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ
อืม ใช้ให้จำเป็นใช้ให้เต็มที่นะบอกว่าให้ไม่ใช้ให้เขาเรียกว่าอะไรให้สมคุณค่าของเขาใช่ไหมคะไม่ทอด
ไม่ใช่ อ่าอ่า อย่าใช้อย่างมีสติในทุกๆครั้งทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่าง
เออไม่ใช้ทิ้งใช้ขว้างเนาะ
อ่าใช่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 
เออขอบคุณมากนะจ๊ะ
เก่งมากนะครับ
ไม่อยากให้ท่านเครียดอยากให้ท่านพักผ่อน แบบยังไงอะมีความสุขมากๆ
คิดเหมือนกันเลยเห็นไหม
แล้วจะทำอะไรถวายท่านได้บ้างอะเราเนี่ย
ก็เป็นคนดีของสังคมค่ะ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
แล้วร้องไห้ทำไมอะ ร้องไห้ทำไมอะ
รักในหลวงอะ
ยึดทำดีที่พระองค์ท่านทำอันไหนที่ว่าเราจะเอามาใช้ปฏิบัติในชีวิตเรา
ก็ ท่านทำเพื่อประเทศ Thai อะค่ะ ก็เราก็ทำเพื่อสังคมให้ดีที่สุด
แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นที่น้องๆเยาวชนใช่ไหมล่ะเขาอะเขียนออกมาอืม
เออ อืมก็ดีนะ
อืม
ผมผมก็ภาคภูมิใจครับเพราะจริงๆแล้วแปลว่าเด็กเด็กทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้ไปแบบดูแต่อินเทอร์เน็ตไปนั่งดูแต่อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือก็ยังได้ได้ได้เห็นพระพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านอะไรเงี้ยแล้วก็ยังนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตด้วยอะไรเงี้ยผมก็มั่นใจแล้วแหละว่าอย่างน้อยประเทศชาติก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีแล้ว
วันนี้ทำดีที่พ่อทำขอบคุณพี่ต่ายมากๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะตุ๋ยเช่นกันครับแล้วขอบคุณทีมงานนะครับแล้วก็รายการด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องห้านะคะสาม
ครับ
สี่ ห้าบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีเจอกันค่ะทำดีที่พ่อทำวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีซี ชื่นชมทุกความดีครับ